สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ ก็จะมาลองนะครับ ใช้งานนะครับแนวรับดูนะครับ วันนี้ก็อยากจะทดสอบดูนะครับว่าเวลานะครับ แดนกลางนะครับมันอ่อนๆนะครับ ผมเอากองหน้าไว้นะครับเผื่อยิงประตูได้นะครับ แต่ว่านะครับกองหลังครับที่เป็นนะครับอ่าแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบดูนะครับว่าจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ ตัวนะครับแบ็คขวานะครับที่เอามาใช้งานนะครับอารอบที่แล้วนะครับ คือการทำงานมัน อ่ายังไม่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเกมรุกมันยังดีไปนะครับ วันนี้ก็ เอานะครับตัวที่ดีๆออกนะครับ เหลือไว้นะครับเป็นแนวรับนะครับ เพื่อให้ศัตรูบุกมาได้เต็มที่นะครับ คู่แข่งนะครับจะได้นะครับ บุกเต็มที่ได้นะครับ มาดูนะครับว่าตัวนะครับ ซัมบอต้านะครับ แล้วก็ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ คาปิวิร่านะครับ ตัวนี้ผมก็ ถ้าเป็นชื่อนะครับเป็นภาษาสเปนมันอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบ็คที่ถือว่านะครับ แข็งแกร่งมากเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ตอนนี้น่าจะดีสุดนะครับเทียบเท่ากับ คาเซมิโร่นะครับ ถ้าเป็นคาซิมิโร่ ตัวนั้นนะครับน่าจะ เกมรุกเยอะกว่า แต่ว่าตัวนี้นะครับจะสมดุลกว่านะครับ ถ้าเป็นนะครับฝั่งแบ็กซ้ายนะครับ ส่วนสูงนะครับพอๆกันนะครับ เท้าห้าสามนะครับ ความเร็วนะครับ ถือว่านะครับฝีเท้าเยอะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ การส่งบอลนะครับเรื่อง การนะครับเปิดบอลนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ เกือบสองร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่า status เกมรับก็อาจจะต่ำหน่อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ความแข็งแรงก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี้ก็พลังงานนักสี่ดาวครึ่งนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ความสามารถก็เหมือนการเน้นจบนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปแลกได้นะครับ เป็นไอคอนพรามนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะใช้งานนะครับ ได้ดีขนาดไหนนะครับ คือส่วนสูงใช้ได้นะครับ แล้วก็นะครับขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะครับ เป็นตัวนะครับ เน้นความสามารถเน้นปะทะ แล้วก็เป็นการยิงนะครับ นอกกรอบนะครับ คือเท้าห้าห้านะครับ เล่นได้สองตำแหน่งนะครับอ่า แบ็กซ้ายได้แบ็กขวาได้นะครับ คือเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ การเปิดบอลนะครับ คือสูงนะครับเกือบสองร้อย แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวลิเจมส์ครับ เจมจะสูงกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่มานะครับ เป็นลิเจมตัวกัปตันนะครับ กัปตันเชลซีนะครับ ตัวนั้นนะครับ ส่วนค่าเกมรับนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ พลังแบบอ่าเยอะมาก ความเร็วนะครับ ไว้ใจได้นะครับ นี่นะครับ พลังงานนะครับสี่ดาวเครื่องท่าสกิลสี่ดาวนะครับเป็นตัวแบ็คที่ถือว่าดีมากนะครับเท้าห้าห้านะครับเป็นตัวนี้นะครับถือว่านะครับการทำงานนะครับมันจะดีมากๆนะครับ วันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าไหวไหม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ส่วนมากนะครับทดสอบ Manager เป็นหลักนะครับ ถ้าระบบอย่างอื่นนะครับมันไม่ค่อยไหวนะครับแท็กติกนะครับเอาเป็นนะครับ ใส่เกมรับไหม เน้นเน้นเน้นรับไหม เอาเป็นนะครับอ่า เซตแบบเกมรับเลยนะครับเอาง่ายๆนะครับ มาดูนะครับว่าไหวไหมนะครับเวลาเจอแบบประมาณนี้นะครับ ดูนะครับว่า ตัวฟูลแบ็กนะครับมันจะเอาอยู่ไหมโอ้แต่ว่าคู่ต่อสู้น่าอ่อนไปนะครับ ไม่คิดว่าจะอ่อนขนาดนี้นะครับ ต้องมาดูว่าจะไหวไหมนะครับตัวแดนกลางครับแทบจะไม่มีอะไรนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับไม่อัพอะไรน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแบบนี้นะครับ โอ้โห โยนได้ดีมากนะครับ โยนบอลดีนะครับตัวซัมบอต้านะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเวลาเจอนะครับ ตัวนะครับแบ็คนะครับเอาได้ขนาดไหนนะครับนี่ครับ ไม่สามารถนะครับที่จะเติมมาได้นะครับ ถ้ามานะครับก็แป๊บเดียวนะครับจะบีบนะครับ นี่นะครับ สกัดได้นะครับเข้ามาในวงในได้นะครับ เข้ามาพื้นที่ด้านในนะครับเพื่อทำการสกัดนะครับ ถ้าเป็นตัวนะครับ นี่นะครับ ทำงานดีนะครับตัวซาบอต้านะครับ ลูกเปิดอะไรก็ถือว่า รับได้สบายนะครับดีกว่านะครับตัวนะครับที่ผมมีตัวเก่านะครับ ที่เป็นตัวนะครับฟิลิปลามนะครับตัวนั้นนะครับก็สกัดดีนะครับแต่ ส่วนสูง ไม่ค่อยได้นะครับส่วนสูงมันน้อยไปนะครับ นี่ก็มานะครับประตูแรกนะครับก็ถือว่าได้นะครับ ดูนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มานะครับมาฝั่งนี้นะครับ จะบุกกันยังไงนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับแป๊บเดียวนะครับ โดนวิดิกสกัดนะครับ ก็ถือว่านะครับตัวอ่อนกว่านะครับ ตัวเป็นการ์ดเงินด้วยนะครับ โอ วี อาร์ เจ็ดเจ็ด นะครับก็ชนะนะครับตัวที่ โอ วี อาร์ เกือบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าแผงหลังมันดีกว่านะครับ เกมรับก็ถือว่าได้นะครับจะเข้ามานะครับยัง คู่แข่งนะครับยังอ่อนเกินไปนะครับที่จะบุกเข้ามาแบบเต็มที่นะครับที่จริงต้องการครับ ตัวขั้นต่ำก็ โอ วี อาร์ นะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบจะเป็นการดีนะครับ นี่นะครับ แค่บีบนิดเดียวนะครับก็เสียบอลไปนะครับ นี่นะครับ กองหน้าที่เก็บไว้ในการจบสกอร์ยังดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับตอเรสนะครับ การทำงานนะครับดีนะครับสบายมากๆนะครับ ขอแค่นะครับตัว คู่ต่อสู้นะครับเจาะไม่ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าจะเข้าตรงกลางเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะได้นะครับก็ ต้องมานะครับใน ตำแหน่งนะครับปีกเองนะครับ แต่ว่านะครับ นี่เวลาได้บอลขึ้นมานะครับ ถ้ามีกองหน้าเร็วๆก็จะแบบนี้นะครับสบายนะครับ ความเร็วความแรงนะครับตอเลสถือว่านะครับใช้งานได้น่าจะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับถ้า โอ วี อาร์ นะครับยังไม่เพิ่มเยอะก็จะใช้ได้สบายๆนะครับ นี่ดูนะครับ มานะครับเจอตัวแบ็กนะครับ วิ่งไล่นะครับจะขยับนะครับเข้าไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ก็ตัวแบ็กนะครับสามารถนะครับแบ็กซ้ายนะครับ ขยับไปเป็นเซนเตอร์นะครับเวลานะครับขยับไล่บอลไปนะครับ การทำงานก็จะต่างไปนะครับ นี่ก็ตัวนะครับ เริ่มวิ่งไม่ไหวนะครับ ตัวนะครับ เป็นการ์ดเงินด้วยนะครับเล่นลำบากนะครับ น่าจะอีกรอบหนึ่งนะครับอยากจะเจอคู่ต่อสู้แข็งๆหน่อยนะครับ มาดูนะครับว่าตัวนะครับแผงหลังผมจะเอาไหวไหมนะครับ ก็นี่คือนะครับระบบที่เน้นแบบเกมรับแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวแบ็กนะครับ มาแบบนี้ก็สบายนะครับ ก็ขอลองนะครับอีกสักแมตช์นะครับ คือตัวนะครับมันยังแสดงผลไม่ดีนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ยังไม่แข็งพอนะครับอันนี้ก็ มาลองอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ก็มันโดนลดไปเยอะเลยนะครับ โดนตำแหน่งลดไปเยอะนะครับ ถ้าเจอนะครับในระดับ เอฟ ซี Champion เหมือนกันน่าจะสบายกว่านี้รีวิวง่ายกว่านะครับ มาดูนะครับว่าคู่ต่อสู้ต่อไปจะเจอประมาณไหนนะครับ ขอประมาณนะหนึ่งร้อยสิบก็ยังดีนะครับมันจะได้แข็งๆหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้ได้นะครับ อ่าหลังกลางหน้าใช้งานได้นะครับประมาณนี้แข็งแล้วนะครับ ก็ทดสอบกองหลังได้แบบเต็มที่นะครับอ่าเจอตัวด้วยนะครับ ถือว่านะครับเป็นตัวที่ดีมากนะครับคู่ต่อสู้นะครับที่เป็นตัวรุกนะครับ มานะครับเกมลุก ของคู่ต่อสู้นะครับ ถือว่าได้แล้วนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับว่าไหวไหมนะครับ ตัวนะครับนี่ครับ แบ็กซ้ายทำงานแล้วนะครับ คือจับ จับตำแหน่งในการยืนนะครับ ผิดพลาดไปนิดๆนะครับทำให้นะครับ ตัวเขาจะมาตรงเซ็นเตอร์ได้นะครับ นี่ดูนะครับเซตบอลนะครับ นี่ครับ ผิดพลาดก็ยังเอาได้นะครับ ร่างกายเหลี่ยมปะทะดีนะครับ ดูจังหวะนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงนี้นะครับ น่าจะไม่รอดนะครับ ตัวเซนเตอร์ผิดพลาดนะครับ แต่ว่าตัวแบ็คยังสามารถพอแก้ตัวได้นะครับ เข้าผิดเหลี่ยมนะครับ แต่ว่านะครับยังแก้ตัวได้นะครับ นี่นะครับโดนเลยนะครับ ตัวนะครับ ซัมบอต้านะครับยัง พอทำงานได้นะครับ ยังมาดูนะครับฝั่งซ้ายนะเป็นยังไงนะครับ ตัวซ้ายนะครับเร็วนะครับ ความเร็วเยอะนะครับ นี่นะครับดูนะครับจังหวะนะครับ กระชากลากได้นะครับ แป๊บเดียวก็ลงไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้นะยังไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้เปิดเลยนะครับ แค่เปิดบอลขึ้นมาก็ยังลำบากนะครับคู่ต่อสู้ก็ ทำงานดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนะครับผมเอาตัวแดนกลางที่แข็งๆออกนะครับมาดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เหมือนตัวนะครับ ตัวแบ็กมันจะหลุดไปนะครับ หายไปนะครับตัวเซนเตอร์มาวิ่งมันไม่ทันนะครับ อุ้ยใครผิดพลาดนะครับมาดูนะครับ ลูกเปิดนะครับยังไม่แน่ใจนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นะครับเปิดได้ดีกว่านี้นะครับมันจะดีกว่านี้ ผมแค่มาทดสอบนะครับดูนะครับนี่ครับ แป๊บเดียวนะครับเสียบอลก็ยังเอาบอลต่อได้นะครับ นี่นะครับ แบ็กซ้ายทำงานดีนะครับ เร็วนะครับมีความนะครับ ความสามารถต่างจากตัวอื่นนะครับ ดูนะครับ โต้กลับเร็วนะครับไหวไหมนะครับ เหมือนตัวนะครับพลังงานจะหมดหรือว่าอะไรมัน วิ่งไม่ทันนะครับ อ๋อ มันจะมีนะครับตัวที่เป็นนะครับกองกลางที่ผมเอาตัวอ่อนๆไว้นะครับ มันวิ่งไม่ได้นะครับ ก็ถือว่านะครับยังเสียประตูน้อยอยู่นะครับ การทำงานนะครับ ถือว่าได้นะครับแต่ถ้าบวกกับตัวที่เก่งๆเข้าไปนะครับมันจะต่างไปนะครับ เวลาตัวนะครับ ซัมบต้าจะยืนนะครับสูงนะครับ ผิดพลาดในการ ประกบนะครับผิดผิดจังหวะไปนิดนึงนะครับแต่ว่านะ มันก็น่าจะมีโอกาสบ้างนะครับ ตัวนะครับที่ เป็นแบ็คขวาพอนะครับมีมีจังหวะผิดพลาด นิดๆนะครับในเกมนี้นะครับแต่ก็ถือว่าได้นะครับ มาดู status กันก่อนนะครับว่าได้ประมาณไหนนะครับ การสกัดนะครับอ่าไม่มีนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็ถือว่านะครับ ยังพอทำงานได้ดีนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ ถ้านะครับเอาตัวนะครับซอมโบต้าเล่นซ้ายได้นะครับ ผมสามารถเอาฟิลิปลามนะครับกลับมานะครับยืนแบ็คขวาได้นะครับ อันนี้ก็แค่มาทดสอบดูนะครับคือ เวลาเอามาใช้งานจริงนะครับมัน มันยังไม่เจอคู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวประมาณ FC Champion เดี๋ยวลองทดสอบอีกนะครับ อันนี้ก็ ลองเล่นๆดูนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ วันนี้ก็ทดสอบเพียงเท่านี้ก่อนนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ